อู้ทำไมสูงแท้ ชันชาย ชันชายทำไมสูงแท้
ฮะ
โดนไหมนี่
ไม่โดน
แม่นบอ
โดนอะไร
อ่ะ หลังจากหยุดไป หนึ่งวันครับวันนี้ก็ มาใส่อ้อยแล้วครับเจ้าร็อก ดู เข้าบ้านครับเข้าบ้านไปล้างมาแหม สวยเลย นี่ โอ้ ดูสะอาดสะอ้านดีเลยครับ อันนี้ เข้าบ้านไปก็ไปขัดมาครับดูว่าไม่ไม่ออก ออกไม่หมดนะครับยังมีคราบแดงๆอยู่นี่ นี่ครับ ต้องล้างเรื่อยๆ อู้ อ๋อ กี่ตันเนี่ยรอบนี้นี่
วันนี้ไม่มีกับข้าวด้วยวันนี้นี่
เช้ากินกินนี่เด็กกระดู
อันนี้
มีมี
โอ้อันนี้กี่วันนี่แห้งหมดแล้วนี่
มีอ้อยห้าวันพี่คิดดูเอาเนี่ย
นี่แห้งหมดแล้วนี่
สิบวันก็มี
โอ้
พี่ยังยังไม่มีหรอน้ำนี่เนาะ
พรุ่งนี้ก็ไม่มีรถมาอีก
พรุ่งนี้ไม่มีมาพรุ่งนี้ไม่มีรถสักคันเด้อพรุ่งนี้นี่ใครจะอยู่บ้านก็อยู่นะ
อ่าพรุ่งนี้บอก
พรุ่งนี้ไม่มีรถมาเด้อ
อ้าว
ร้านปิด
พรุ่งนี้ร้านปิดนะพรุ่งนี้ไม่มีรถมา
เป็นไรติดติดวะ
ก็เขาออกกันคืนนี้นะพรุ่งนี้ไม่มีรถมา
พรุ่งนี้ไม่มีรถพ่วงมารถล้อก็ไม่มีมา
แล้วอันนี้นอนบ่นอนค้างวะนี่พวกนี้นี่
อันนี้มาใหม่นี่ของเก่ายังไม่หมดเลย
โอ้ ตายแล้ว
ไม่มีกับไม่มีของใหม่
ของไม่กันนะไม่ชนะมัน
ของใหม่ไม่ใช่ว่าของใหม่แต่ตก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเองรอบนี้
ครับ
เดี๋ยวผมขับไปเองเด้อ
ครับ
ได้กี่ตันนี่
ยี่สิบเอ็ด
โอ้ ทำไมรอบนี้ได้เยอะเถอะ
คนเขายกขยันยกเรียงยกนั่นมันก็ได้
โอ้ ยืนกำกับบ่วันนี้
เพราะว่าเขาโยนกระจายไงมันก็เลยไป
ยืนบอกอยู่
<coughs> ยืนบอกบ่
ครับ
อืม โอ้ดูดูสะอาดสะอ้านดีมากเลยดู
ตีก็เสียวเฮ้ย รัดก็รัดรัดไปงั้นแล้ว
อันไหนไม่ดีใส่ตรงกลาง รัดตรงกลางเลย
นั่นแหละ
อืม ไปนอนอีกคืนนึงบ่
ไหน
เนี่ย
ก็จอดพรุ่งนี้ออก
เอาออกพรุ่งนี้
นั่นแหละ ไปเกาะให้หน่อย
โอ้ ทำไมไม่ออกไปเลย
โอ้ยผมไปนอนสองคืนเหรอ
ตายตายตาย เกาะตรงไหนนี่ข้างในหรือข้างนอกนี่
ก็ นั่นแหละ
เอา
ก็ไอ้ขาวๆนั่นแหละ ไอ้ยัง
ดึงไว้ดึงไปเลย ไปเดี๋ยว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  เดี๋ยว
ไอ้ยัง
เอา อีก โอ้แดดร้อนมากเลยครับ <coughs> โอ้ตัดยูคาใครมาอีกนอกนี่
สิงหนุ่มแล้ว สิงหนุ่มขโมยอยู่คาใครก็ไม่รู้
โอ้
นี่แล้วเดินตัดข้างทางเลยนะ
ตาย ตัดเที่ยวละรอบเลยบ่
เที่ยวละรอบ ทุกรอบ ยูคาเนี่ย
ตายตาย
หมดเลยแหละ
แล้วของเราตัดตรงไหนตรงนี้เลยเนาะ
ไหน
ของเราอ่ะ
ยี่บอก บอกคนนั่นแล้วบอกว่า มียูคาตรงไหนก็ตัดให้ผมบางเด้อ
บอกใคร
บอกคนนั่นแหละบอกว่าตัดมาไว้ไว้เด้อ เดี๋ยว
ไป
ไปไหน
ไปนอนโรงงานน้ำตาล
ก็ถอยจอดตรงนี้เลย
โอ้จอดทำไม
นอนอะไรตั้งสองคืนไปไหน
โอ้ไม่ต้องนอนนะไปถึงก็ดำเลย
นี่ ให้ดำก็ดี
ตายห่าเลย แบบนี้
ตายหรอก
รายการในงานดอก
อืม ทำไงวะ ให้ไปนอนเหรอ เอา
อันนี้ของเมื่อวานก่อน
ครับเที่ยวที่ยี่สิบ
ยี่สิบ
นั่นแหละ เดี๋ยวจะไปหาที่จอดตรงนี้แหละ
หาที่จอดร่มๆไป
ฮะ
หาที่จอดร่มๆ
ไม่มีที่ร่มจอดนี่
โอ้ดูเขาจอดหมดเลยที่ร่มอ่ะ
อันนี้ใส่ได้อีก
ฮะ
ก็ใส่ได้อีก
ใส่อะไร
ใส่อ้อย
ยี่
นั่นโอ้ยเขามองบอกว่ายังเป็นหลุมอยู่เขาว่า
มันสูงแล้วเดี๋ยวก็ไปโดนขูดอีก โอ้ เอกลักษณ์เขาเลยเสียง ร็อกกี้ เสียงอะไรดังงอนเนี่ย โอ้ งูน่ะ น่ะ เสียงอะไรมันหอน เอาไปจอดตรงไหน
ก็แถวๆนี้แหละ
เอามาสมัยหลอกบินนี่ เอ้าใครไม่เอาสลิงไปนี่
โน่นโน่นโน่น คนเชือกอ้อย
เอาคนสับอ้อยป่ะ
นั่นแหละ
นี่ตาจ่อยไม่มาตาจ่อยโดนหมูป่ากัดนิ้ว
นู่นนู่นนู่นผ้าเดี๋ยวก็ลืมอีก ทิ้งทำไมตรงนั้นนะ
มัดให้หน่อยดิ
โอ้
เอา
เอ็ด
เย้
ข้าวข้าว
เอานี่ไปขยับรถให้ ขยับรถจอดนู่น
ครับไอ
ไอ้มัดผ้าไม่มัดให้ขยับรถให้เท่านั้นแหละ
โอ้นี่ไงนี่
เฮ้ยขับดีๆนะ
ขับไม่เป็น
เย้
พี่ไปไปไปผมขับไม่เป็น
โอ
ไอ้เจ้าของก็คอยลุ้นอยู่อ่ะดูดูดูอ่ะตับเล็กนิดเดียวอ่ะ
้ พี่ก็ขึ้นไปวะขึ้นไปโยนน่ะ
มันคุ้มไหมถ้าผมหน้ามืดตกตุ๊บมานี่นะ
คุ้มเลยเนาะ
แล้วจะช่วยจะช่วยงานศพผมกี่บาทเดี๋ยวผมถามที่จะกล้าไหมเป็นแสนเป็นอะไรนี่นะ
ทำไมจะไม่คุ้ม คุ้มดิคนที่บ้านน่ะคุ้มแล้ว
ไอ้วันนั้นขึ้นก็ยังกลัวหน้ามืดจน
ไอ้วันแรกนะ
วันแรกนั่นน่ะโอ้ ไอ้ก้มอย่างเงี้ยต้องถอยมาคืนแบบนี้เลยอ่ะมันนั่งตุ๊บเลยนะโอ้มันก้มมาปุ๊บมันปิ้วนี่เลยมันหมุนเลยนะ
คืนนี้ก็นอน
โกหกเพื่อนอีกแล้วนะนะ ดู
โอ้กันมานอนด้วยกัน ลงแล้ว
รีบมาไม่มีรถใส่อ้อยรีบมา
รีบมาเลยไม่มีรถไถอ้อย ไอไอคน
ถอยเกียร์โลครับ นี่ หัว เอียงแค่นี้ผมก็เสียวแล้วนี่ สูงไปครับ กระบะมันสูงมากเลยดูอ่ะ เออ พ่อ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  ยี่สิบเอ็ดตันครับ พอๆกับ ลาก แมคโครสองร้อยเลยครับ เออ อู้ร้อนมากร้อนมากเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับ